สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะไพ่อยากจะเล่าเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะ โดยใช้เมย์จะใช้ไพ่ Joyful Journey นะคะ ในการเปิดนะคะ โอเค เมื่อวานเป็นวันลอยกระทงนะคะ เป็นวันลอยกระทง ทุกคนได้ไปลอยกระทงไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะ มีความสุขไหมคะ แป๊บๆก็แวะเวียนมาลอยกระทงแล้วนะคะ ทุกคน ต่อไปก็จะเข้าสู่ช่วงสิ้นปีแล้วเนาะ เป็นพวกแบบคริสต์มาสไหมนะ ดูพลังงานของคนนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง พลังงานของคุณนะคะ ก็คือ คุณนะคะมีความที่แบบเป็นผู้นำ เป็นผู้นำ เวลาคุณทำงาน ส่วนใหญ่คุณจะได้รับมอบหมายนะคะ ให้เป็นหัวหน้างาน ให้เป็นผู้นำโปรเจกต์นะคะ หรือคุณจะต้องเป็นคนที่ เอ่อ มีลูกน้อง มีบริวารนะคะ แล้วตัวคุณเองอ่ะ อาจจะได้แบบว่า ต้องไปเจอผู้คนออกไป ออกไป เอ่อ แบบอาจจะไปกินเลี้ยงกับลูกค้า หรือว่าไปเจอพงเจอเพื่อนอะไรเงี้ย แบบไป ไปเลี้ยงฉลอง ไป คือตาม เขาเรียกว่าอะไรอะ ตามคำเชิญ คุณได้การ์ดมา คุณก็ไปอะไรฟีลนั้นน่ะ แต่จริงๆแล้วอะ ลึกๆในใจคุณอะ คุณรู้สึกว่าคุณเบื่อมากๆนะคะ คุณเบื่อกับการที่จะต้องออกไป ออก ออกงานอะไรอย่างเงี้ย คุณเบื่อนะคะ เพราะตัวคุณเองอะ เหมือนคุณกำลังนึกถึงคนสักคนหนึ่งที่คุณอะรักมากๆนะคะ แล้วคุณก็ไม่อยากที่จะเปิดใจให้ใคร คุณรู้สึกเบื่อมากๆค่ะ ตัวคุณเองอะ คุณเป็นคนที่ทำงาน คุณตั้งใจทำงานมากๆเลยนะคะ คุณอาจจะทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับต้องใช้ทักษะเฉพาะทาง หรือว่าต้องมี ต้องมีฝีมือ ต้องไปเรียนรู้ศึกษานะคะ แบบทำ คืออาจจะเป็นเขาเรียกว่า handmade หรือว่ามีคุณเท่านั้นนะคะ มันไม่สามารถใช้เครื่องจักรก๊อปก๊อปก๊อปได้ มีคนเท่านั้นที่จะต้องลงมือทำเพื่อเสนอสินค้าหรือบริการให้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้คุณน่ะ รู้สึกว่าคุณน่ะไม่มีทางออกนะคะ ไม่มีทางออกเกี่ยวกับเรื่องครอบครัว คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีทางออกเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวมันทำไมหรอ แต่จริงๆครอบครัวคุณมันก็เป็นอะไรที่สมบูรณ์นะคะ แต่คุณเหมือนกับไม่มีทางออก แล้วก็ คุณลุยงาน คุณลุย เหมือนคุณแบบ โฟกัสที่การงานนะคะ โฟกัสที่การงาน แล้วยังไงอะ เพื่อให้ชีวิตคุณสมบูรณ์ มากขึ้น เหมือนอุดมสมบูรณ์นะคะ คุณไปโฟกัสในเรื่องของความมั่นคงทางการเงิน อาจจะเป็นในเรื่องของการที่คุณ เคยเจอคนที่หักหลังทรยศหลอกลวงคุณก็ได้นะคะ ทำให้คุณรู้สึก ไม่ไว้วางใจคนเท่าไหร่ เหมือนกับคุณก็รู้ว่าเออ มันอาจจะเป็นกฎแห่งกรรม คุณอาจจะเคยไปทำเขาไว้ แล้วมันวันนี้มันถึงวันที่คนนั้นอะกลับมาทำร้ายคุณ ซึ่งตัวคุณเองอะพื้นฐานคุณเป็นคนใจดีนะคะ แล้วก็คุณอะเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิต คราวนี้ มันเหมือนกับ เรื่องที่คุณเจออะมันค่อนข้างวุ่นวาย มันเกี่ยวกับคน แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณเหมือนกับ เหมือนไม่รู้จะหาทางออกยังไงอะนะ เหมือนคุณถูกล็อกถูกบล็อกเอาไว้อะไรแบบฟีลประมาณนี้นะคะ โห คนที่ทรยศคุณน่ะ ก็คือคน คนที่คุณเคยแต่งงานด้วย หรือคนที่คุณ คิดว่าคนคนนี้คือคู่ชีวิตของคุณนี่แหละ คนนั้นคือคนที่ทรยศหักหลังคุณ เขาไม่สนใจเลยว่าเขาจะทำร้ายใครบ้างนะคะ ขอแค่ว่า ชนะก็พอ แล้วก็ พอชนะก็ไปเลยนะคะ ทิ้งคุณเอาไว้ ทิ้งคุณเอาไว้เลยนะคะ ให้คุณ ให้คุณต้องรับมือกับปัญหาจัดการกับความรู้สึกของตัวเอง โดยที่ไม่ได้สนใจเลยว่าคุณจะเจ็บขนาดไหน ทุกข์ขนาดไหน แล้วก็คุณเองอ่ะก็ต้องใช้เวลานะ กว่าที่คุณจะหายดี คุณค่อนข้างสตรองมากๆเลยนะคะ ซึ่งคนคนนี้จริงๆแล้วอ่ะ เขาก็เป็นคนที่ ถ้า ถ้าไม่ตัดเรื่องที่หลอกลวงคุณน่ะ เขาก็เป็นคนที่มีเมตตาเหมือนกันนะคะ ในเรื่องของการที่เขารักสัตว์ รักสัตว์ อาจจะแบบมีความ เออเขาเรียกว่าอ่อน อ่อน เออเข้มนอกอ่อนในอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งถ้าถ้าถ้าตัดเรื่องของการที่ว่าเขาเคยทำร้ายคุณ แบบโดยที่ไม่ได้สนใจเลยว่าคุณจะทุกข์ร้อนเจ็บปวดยังไงอะคนคนนี้ก็เป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ ในเรื่องของแบบความอบอุ่นให้ฟีลเหมือนกับความ ถ้าคุณเป็นผู้ชายก็เหมือนคุณอยู่กับแม่เลยนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็เหมือนคุณอยู่กับพ่อ เป็นฟีลแบบอบอุ่นมากค่ะ แต่ติดตรงที่เนี่ยแหละว่าตัวเขาเองอ่ะเขาก็ไม่ได้ซื่อสัตย์แล้วเขาก็ทรยศหักหลังคุณนั่นแหละนะคะ ถ้าตัดเรื่องนะ คือเขาก็เป็นคนที่ที่ทำไมเขาถึง ทำไมคุณถึงรักเขาก็เพราะว่าเขาอ่ะเป็นคนที่อบอุ่นนั่นแหละ ใจดีนะคะ ซึ่งตัวคุณเองอ่ะคุณก็ใจดีเหมือนกัน เนี่ยคุณเสียใจมากๆเลยนะคะ คุณเสียใจมากๆเลย แล้วก็ ตัวคุณเองอะเหมือนต้องไปเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นที่จะ มีความสัมพันธ์ใหม่ แล้วก็ต้องแสดงความรักกับคนใหม่ แสดงออกความรักกับคนใหม่อีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ คือคุณอะผ่านความเจ็บปวดมากๆ คุณเสียใจสุดๆกับคนคนนี้นะคะ ที่ทำร้ายจิตใจคุณ แล้วคุณเองอะแต่ตัวคุณเองอะก็เป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะคะ ก็คือรู้จักใช้เงินอะไรอยู่แล้ว แต่คราวเนี้ย ดันมาเจอแบบเนี้ย ก็กลายเป็นว่าเหมือนกับ ต้องเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ ซึ่งตอนหน้าไพ่ครั้งแรกอะก็ยังบอกเลยว่าคุณก็ยังเบื่อเนาะ แต่แบบถ้าก็ไม่ถึงกับปิด ถ้าเจอแบบดีๆก็โอเคคุยได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณอาจจะไปจีบใครบางคนก็ได้นะ หรือว่าคนมีคนมาจีบคุณก็ได้นะคะ คือเป็นอะไรที่แบบว่ารักกัน เป็นความรักครั้งใหม่ ซึ่ง มันจะทำให้คุณรู้สึกสงบสุขมากขึ้นนะคะ รู้สึกสงบสุขจากที่คุณอาจจะแบบ เหมือนกับลำบากติดขัดก็จะได้รับชัยชนะนะคะ เหมือนกับตอนที่อยู่กับคนเก่าคุณอาจจะติดขัดเรื่องการเงินอะไรเงี้ย พอมา คุณเจอคนใหม่นะคะ ก็คุณก็อาจจะมีเป้าหมายโฟกัสมากขึ้น แล้วก็ ทำให้คุณอะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน กลายเป็นว่าการเงินคุณก็อุดมสมบูรณ์มากขึ้นด้วยซ้ำ ซึ่งอันนั้นมันก็คือเป้าหมายในชีวิตคุณเหมือนกันนะคะ ในเรื่องการที่จะมีความสุขแล้วก็มีเงินมีทองใช้ไม่ขัดสนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะบอกว่าช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่คุณต้องเหนื่อยนิดนึงนะ อาจจะแบบต้องทำงานหนัก ลงทุนลงแรงเหนื่อยมากนะคะ แต่ความยุติธรรมมันจะเกิดขึ้น ขอให้คุณปรับสมดุลในชีวิต คือไม่ทำอะไรสุดโต่งเกินไป แล้วก็อาจจะแนะนำให้บริจาคทานหรือช่วยเหลือคนยากไร้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองตรวจสอบสถานที่ที่คุณจะบริจาคหรือทำทานก่อนด้วยนะ ว่าเขายากไร้จริงๆไหม ขอให้คุณน่ะได้มีโอกาสได้ทำบุญนะคะ แล้วเดี๋ยวผลบุญนี้จะส่งให้คุณน่ะมีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักได้รับการยอมรับเป็นที่สนใจของในหมู่สังคมในอาชีพของคุณ คุณจะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงนะคะ สุดท้ายแล้วไหม คนคนงานที่เข้ามานะ เข้ามาหาคุณอะคนคนใหม่อะเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้าง เรียกได้ว่าเอ่อคุณอาจจะต้องปรับอารมณ์นะคะ เวลาอยู่กับคนคนนี้บางทีอะเขาก็จะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงหน่อย แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นเป็นแบบไบโพล่านะคะ ไม่ได้ถึงขั้นเป็นไบโพล่าแต่ว่าเป็นคนที่สมมติคุณเห็นภาพเขาเป็นแบบเนี้ยดูข้างนอกเขาจะเรียบร้อย แต่ข้างในเขาจะมีความมีเสน่ห์มีความแซ่บมีความอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะขัดขัดกันนิดนึงนะคะ คุณอาจจะแบบดูแค่ภายนอกไม่ได้ หรือบางคนอ่ะดูแซ่บดูอะไรภายนอกแต่งตัวเซ็กซี่หรือว่าดูแบบ ดูน่าจะไม่ดูไม่น่าจะเข้าหาธรรมอะไรเงี้ย แต่ว่าปรากฏว่าเป็นคนที่ธรรมะธรรมโมมากๆ คือมันจะขัดขัดกันนิดนึงนะคะ อันนี้คือพลังงานของเขา ซึ่ง เขาอะก็กำลังเริ่มต้นทำงานเพื่อที่อยากจะมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินเช่นเดียวกับคุณเลย คนคนใหม่เนี้ย เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ เป็นคนใจใจ ก็คือหนักแน่นตรงไปตรงมานะคะ ชัดเจนนะ เรียกได้ว่ามีความชัดเจน ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ชัดเจน แล้วก็เป็นคนที่เก็บเงินเก่งนะคะ แล้วก็อาจจะแอบ ขี้หึงนิดหน่อยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือพลังงานของคนใหม่ แล้วยังไง ขอต่ออีกนิดนึงนะ มันขึ้นใหม่มา โอเค สุดท้ายนะคะ ก็คือคนใหม่เนี้ยเขาก็อาจจะมี อะไรหลายๆอย่างที่เขาจะต้องทำเนาะ เหมือนเพื่อที่ไปสู่เป้าหมายเหมือนกับคุณอะไปสู่สูงจุดสูงสุดในชีวิตอะไรเงี้ย คนคนนี้ก็เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูง เป็นคนชัดเจน เป็นคนตรง แล้วก็อาจจะเหมือนเป็นแมวเก้าชีวิต เคยเจอปัญหาอุปสรรคมาเยอะแยะ แต่ก็รอดมาได้ทุกครั้ง แล้วก็ตอนนี้เขาจะมีงานเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆที่เขาไม่เคยทำอะไรเงี้ยนะคะ เป็นคนที่เอาการเอางานอยู่ แต่ว่าอาจจะแบบอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงหรือว่ามีความเพ้อพกอะไรอย่างนี้นิดนึงนะคะ ก็ เป็นคนเรามันก็ไม่ได้ perfect เนาะ แต่คนเป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตนเองนะคะ ก็คือเป็นคนเข้าหา คือเข้ากับคนได้ง่ายอ่ะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่แบบคุยมีมนุษยสัมพันธ์ดี แล้วก็เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม เป็นความรักที่เขาอยากเขาหรือเธอคนนี้อยากให้มันถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะ เข้าพิธีให้มันทางศาสนาน่ะให้มันเรียบร้อย แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับลงทุนนะคะ ในเรื่องของธุรกิจการงานหรืออะไรต่างๆ เพื่อที่จะวันหนึ่งเนี่ยจะได้มี passive income ก็คือเหมือนกับมีรายรับมาโดยที่แบบไม่ต้องทำงานหนักนะคะ เป็นคนที่วางแผนเรื่องของการเงินเป็นอย่างดี แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป้าหมายในชีวิตเนี้ยของของคนหรือของผู้หญิงคนนี้หรือผู้ชายคนนี้คือการมีครอบครัวที่มีความสุขค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นฟีลนี้นะคะ คราวนี้เดี๋ยวนี้จะใช้ไพ่ Lucky in Love Tarot นะคะ ในการเปิดต่อให้กับสมาชิกเนาะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ สนับสนุนช่อง Mormay Moryaa สามารถที่จะเป็นสมาชิกช่องได้นะคะ โดยดูรายละเอียดตรงใต้คลิปนี้เลยนะคะ คลิกลิงก์เพื่อสมัครได้ค่ะ คุณก็จะได้สิทธิ์ในการดูคลิปพิเศษต่อจากคลิปหลักนะคะ รวมถึงจะมีเรื่องของ อะไรต่างๆสำหรับสมาชิกเท่านั้นนะคะ ในการเข้าถึงแบบคอนเทนต์ค่ะ ก็สามารถที่จะสมัครได้นะคะ เป็นการสนับสนุนช่อง Mormay Moryaa ค่ะ แต่ว่าสำหรับใครหลายคนที่แบบเอ้ยไม่สะดวกอะไรเงี้ย ก็สามารถดูคลิป Public สาธารณะได้เลยไม่เป็นไรนะคะ แต่ก็ขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พลังงานบวกนะคะ มีอ่านทุกคอมเมนต์อาจจะมีตอบช้าบ้างอะไรบ้าง แต่ก็คือเมย์ก็อ่านนะคะ แล้วถ้ามีเวลาเมย์ก็จะ reply ตอบกลับทุกคนเลยนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีส่งเออสวัสดีลอยกระทงย้อนหลังนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ